เรามาเริ่มกันที่เคสเลยครับ เพราะว่านี่เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดสำหรับทอมใน build นี้ Deepcool ซี เอช หนึ่งหกศูนย์ Plus ตัวนี้เป็นเคสราคาถูกที่สุดที่ทอมเคยได้ลอง แล้วก็เป็นเคสตัวแรกของทอมด้วยที่มีกระจกใสเป็นส่วนประกอบ ทอมตื่นเต้นครับ เพราะถึงเคสตัวนี้จะไซส์ใหญ่กว่าพวกเคส เอส เอฟ เอฟ หรือ Mini ITX ที่ทอมคุ้นเคย แต่พอมันเป็นกระจก โจทย์เรื่องการจัดสายมันเปลี่ยนไปเลยครับ มันซ่อนอะไรไม่ได้เหมือนเก่า Challenge มันคนละแบบแน่นอน แต่เดี๋ยวเรากลับมาพูดตรงนี้กัน ตอนนี้ทอมจะค่อยๆแกะฝาออกมาก่อนครับ เดี๋ยวเราจะได้ประกอบกันง่ายๆไปทีละขั้น เริ่มจากกระจก Tempered Glass ฝาหลัง ฝาบน ฝาครอบสาย แล้วก็ฝาปิดด้านล่างตรงแถวๆ จี พี ยู ซึ่งอันหลังสุดนี่จริงๆแล้วเราไม่ต้องถอดก็ได้นะ ถ้า จี พี ยู เราไม่ได้มีขนาดใหญ่หรือหนามาก แต่ทอมถอดเอาไว้ก่อนครับ ตรงนี้ทอมมี tips ที่ทอมใช้มาแชร์อยู่เรื่องหนึ่ง คือพวกสกรูเวลาประกอบหรือแกะแต่ละส่วน ขนาดบางทีมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมครับ บางทีทอมก็กลัวลืมว่าอันไหนอยู่ตรงไหนบ้าง เวลาแกะออกมาทอมก็เอาเทปกาวแบบฉีกได้เนี่ยแหละ มาแปะติดเอาไว้กับส่วนนั้นเลย จะได้ไม่งงทีหลัง ถึงสำหรับเคสนี้ทอมจะไม่ค่อยกลัวหายเท่าไหร่เพราะว่าเขาแถมมาค่อนข้างเยอะเลยครับ ใส่มาในกล่องเป็นระเบียบด้วย แล้วส่วน build นี้ที่ทอมไม่ได้มีใส่ SATA เอส เอส ดี หรือว่า Hard Disk เพิ่มเลยถ้าทอมจำไม่ผิด เหมือนทอมจะไม่ได้ใช้สกรูอะไรในนี้เลยด้วยนะ หรือไม่ก็ใช้ไปแค่ไม่กี่ตัว นอกจากกล่องใส่สกรูกับ zip tie ต่างๆ เราก็จะได้ bracket สำหรับพัดลมด้านหน้าเครื่องมาด้วย จริงๆ อันนี้ก็เป็น optional เหมือนกันครับ แล้วแต่เราจะเลือกว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ตาม airflow ที่เราวางแผน Motherboard ที่ทอมจะใช้ในครั้งนี้คือ ASUS อาร์ โอ จี Strix บี แปดหกศูนย์ ไอ ซึ่งทอมคงไม่แนะนำให้ใครใช้กับ build นี้ เพราะ หนึ่ง มันแพง สอง เคสตัวนี้รองรับบอร์ดขนาด Micro ITX ได้ด้วย ซึ่งทอมคิดว่าถ้าประกอบแล้วมันน่าจะสวยกว่า Mini ITX ถูกกว่าด้วย แล้วแน่นอนหาสีขาวได้ง่ายกว่าด้วย แต่คือทอมมีซื้อมานานแล้วครับ แล้วคิดว่าพอประกอบเสร็จมันก็คงไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอก แล้วทอมก็มี ซี พี ยู Intel Core Ultra ห้า สองสี่ห้า เค เหลือยังไม่ได้ใช้อยู่พอดี ทอมคิดว่ามันน่าจะเข้ากันได้กับ build นี้ ที่ทอมวางเอาไว้เป็นชุดราคาไม่สูงมาก productivity ดี และเล่นเกมที่ สอง เค ได้โอเคด้วย RAM จะพูดไงดี มันแพงอะนะครับ ถ้าซื้อใหม่ทอมคงลองซื้อที่ สิบหก กิกะไบต์ มาใช้ก่อน แต่ Klef Bolt V ตัวนี้ทอมซื้อไว้ตั้งแต่มันราคาถูกเหมือนกัน ก็เอามาใส่ละกัน มันเข้ากับแผนของ build นี้ที่ทอมไม่อยากให้มันมี อาร์ จี บี มากเกินไปด้วย ส่วน เอส เอส ดี ถึงบอร์ดจะรองรับ พี ซี ไอ อี Gen ห้า แต่ทอมว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นมากเท่าไหร่ครับ ตัว Samsung เก้าเก้าศูนย์ Pro ที่ทอมมีอยู่แล้วถึงจะเป็น Gen สี่ ก็ยังใช้งานได้สบายๆ เคส Deepcool เราก็ใช้ cooler ของ Deepcool กันด้วยดีกว่า เอ เค ห้าร้อย จี ทู ตัวนี้เข้าธีมไม่เน้น อาร์ จี บี ของทอมเลย ราคาไม่แรงด้วย แล้วถึงเคส ซี เอช หนึ่งหกศูนย์ Plus ตัวนี้จุดเด่นอย่างหนึ่งของมันก็คือ เราสามารถที่จะใส่ เอ ไอ โอ Cooler ขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลได้สบายๆ แต่ทำว่าตัวนี้ขนาดมันกำลังดีเข้ากับเคสมากๆ ใส่แล้วรู้สึกเต็ม แล้วมันก็น่าจะใช้กับ สองสี่ห้า เค ได้แบบเหลือๆ ตรงนี้ถ้าใครสังเกตจะเห็นนะครับว่าทอมเอาพัดลมไปใส่ให้ดูดลมจากด้านหลังแทนที่จะเป็นด้านหน้า เพราะใน build นี้ทอมจะทดลอง Airflow ที่หลายๆคนที่ประกอบเคสนี้อาจจะไม่ได้ทำกัน ว่าแล้วก็มาเริ่มประกอบตัวเคสกันเลยดีกว่า จาก power supply ก่อนเลย เมื่อกี้ทอมยังไม่ได้ถอด bracket พัดลมด้านบนออกก็มาถอดกันตอนนี้แหละ เสร็จแล้วก็ถอดตัว bracket สำหรับ พี เอส ยู ออกมา เคส ซี เอช หนึ่งหกศูนย์ Plus ตัวนี้รองรับ พี เอส ยู ทั้ง เอส เอฟ เอ็กซ์ เอส เอฟ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ ATX ที่ความยาวไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลครับ เรามีตัวเลือกพอสมควร แต่ถ้าใช้ เอส เอฟ เอ็กซ์ จะมีข้อดีก็คือเราสามารถที่จะใส่พัดลม หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลด้านหน้าได้ ซึ่งตอนแรกทอมคิดว่าจะใส่ พี เอส ยู แบบ เอส เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยแหละ แต่พอมาดูจริงๆแล้วทอมมีความรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่ ยิ่งโดยเฉพาะทอมใช้บอร์ด Mini ITX ซึ่งมันทำให้มีที่ว่างอยู่แล้ว แล้วทอมก็มีแต่ พี เอส ยู เอส เอฟ เอ็กซ์ สีดำด้วย ทอมเลยไปซื้อตัวนี้ของ Corsair มาครับ อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ อี ใช้กับ build นี้สบายๆ ราคาไม่สูงมากเท่าไหร่ เป็น fully modular และที่สำคัญสายที่ให้มาทอมว่าคุณภาพดีเลย ไม่แข็งเกิน แล้วก็ไม่นิ่มเกิน ตรงนี้ก่อนที่จะประกอบกลับเข้าไปทอมก็จะเสียบสายต่างๆที่ทอมจะใช้เข้าไปเลยครับ ส่วนพัดลมทอมหันออกด้านหน้าเคสให้มันดึงอากาศจากด้านนอกตัวเคสเข้ามา เสร็จแล้วทอมก็จะประกอบตัวบอร์ดเข้าไป ตรงนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าพอทอมใช้บอร์ด Mini ITX เนี่ยมันจะมีพื้นที่เหลืออยู่พอสมควร ซึ่งถ้าทอมยิ่งใช้ พี เอส ยู แบบ เอส เอฟ เอ็กซ์ มันน่าจะยิ่งโล่งเข้าไปใหญ่ ด้านหลังเคส ทอมจะใส่พัดลมเข้าไปเพื่อใช้เป็น Intake เอาลมสดๆเข้ามาจากตรงนี้เพื่อ feed เข้าไปใน ซี พี ยู เลย ตรงนี้ทอมบอกไว้นิดนึง ด้านหลังเนี่ยมันเป็นรูเยอะใช่ไหมครับ ซึ่งเราอาจจะคิดว่ามันใส่พัดลมไปตรงไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่ครับ มันมีช่องของมันเฉพาะ ซึ่งขยับขึ้นลงได้พอสมควร แต่มันขยับให้พอดีเป๊ะๆกับ Air Cooler ด้านในไม่ได้ อย่างน้อยก็ไม่ได้ถ้าเราไม่โมมันเองสักหน่อย ซึ่งทอมคิดว่าไม่เป็นไรหรอก มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ยังไงด้วยความที่พัดลมตัวนี้เราเซตให้มันเป็น Intake แล้วด้านหลังของเคสเนี่ยครับ มันเป็นฝาที่มีรูด้านเดียวที่ไม่ได้มี Mesh Filter มาให้ ทอมก็เลยใส่ฟิลเตอร์แบบตาข่ายเพิ่มเข้าไปสักหน่อย กันฝุ่นอุ่นใจ มาถึงตอนนี้ต้องบอกว่ามันเกือบเสร็จแล้วครับ คือมันประกอบง่ายนะ พอเราเสียบสายต่างๆเสร็จทอมก็ประกอบตัวพัดลมเข้ากับ bracket ด้านบน อันนี้ทอมใช้เป็น exhaust แต่จริงๆแล้วทอมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งว่าด้านหน้าใต้ พี เอส ยู ทอมใส่พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลอีกตัวไว้เป็น intake ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะมีลมขาเข้าจากทั้งด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ จี พี ยู ด้านล่าง โดยที่ดันลมร้อนออกด้านบนทั้งหมด ตรงนี้เดี๋ยวทอมเอาผลการทดสอบมาให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้เราต้องไปจัดสายกันก่อนครับ ทอมคิดว่าจัดสายตอนนี้ อย่างน้อยก็เริ่มจัดสายตอนนี้ ง่ายกว่าจัดหลังใส่ จี พี ยู เพราะสาย จี พี ยู เนี่ยเราไม่ได้ยุ่งกับมันอยู่แล้ว ทิ้งมันไว้ให้ห้อยลงไปข้างล่าง แล้วเราก็ยังมีพื้นที่ตรงนี้ให้เราขยับไปมาได้โดยที่ไม่มีอะไรมาบัง ตอนแรกที่ทอมคิดว่าการจัดสายจะยากเนี่ยครับ เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ เพราะเคสตัวนี้มันจะมี bracket ด้านบนอีกตัวหนึ่งที่เราใช้ยัด แล้วก็ซ่อนสายต่างๆนานาเข้าไปได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีที่ให้เราเก็บสายด้านหลังก็เหอะ พอเสร็จตรงนี้ทอมก็จะเสียบสาย ยู เอส บี ต่างๆ แล้วก็ power จากเคสเข้าไปที่บอร์ดครับ ทอมเลือกที่จะประกอบแผงหน้าเข้าไปเลยตอนนี้เพราะว่าสายมันไม่ได้ยาวสักเท่าไหร่แล้ว จี พี ยู ที่ทอมจะใช้มันก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่อะไรมากอยู่แล้ว คราวนี้ทอมลองใช้ Intel บ้างครับ กับ Arc บี ห้าแปดศูนย์ ASRock Steel Legend ที่พูดตรงๆว่าทอมมีอยู่แล้วเหมือนกัน แล้วก็เป็น จี พี ยู สีขาวตัวเดียวที่ทอมมีด้วย แล้วมันก็เข้ากับชุดนี้ตรงที่มันไม่ได้มีราคาสูงมาก แต่เล่นเกมในระดับ สอง เค ได้ค่อนข้างดี อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่วางแผนทอมอยากจะให้ จี พี ยู มันมีแสง อาร์ จี บี ที่ช่วยสร้างสีสันให้กับทั้งตัวเครื่อง ซึ่งตัวเนี้ยตอบโจทย์พอดีเลย พอใส่เข้าไปแล้วเราก็มาจัดสายเพิ่มกันอีกนิดนึงครับ การจัดสายของบิวเนี้ยทอมพยายามให้มันออกมาแบบธรรมชาตินะ คือภาษาอังกฤษทอมจะใช้คำว่าเรา embrace กับการมีสายของมัน ไม่จำเป็นต้องพยายามซ่อนจนเกินไป แต่ในส่วนที่เห็นมันดูมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ทอมก็มีแอบเสียดายนิดนึงครับว่าถ้าใช้บอร์ด Micro ITX ตรงสาย ยี่สิบสี่ พินมันน่าจะเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับ power supply แล้วก็หลบเนียนกว่านี้อีกนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ ใช้ของที่มีไม่อยากซื้อเพิ่มละ เสร็จแล้วก็ประกอบร่างกลับกันเลย ตรงนี้ทอมบอกไว้อีกนิดนึง ฝาด้านบนมี mesh filter มาด้วย ทอมถอดออกเพราะว่ายังไงเราตั้งพัดลมให้เป็น exhaust อยู่แล้ว โอเค ทอมค่อนข้างภูมิใจนะครับกับตัวเองในการประกอบบิลนี้ อย่างที่ทอมบอกไว้เลย มันเป็นเคสกระจกตัวแรกที่ทอมเคยได้ลอง แต่ทอมรู้สึกว่า ทอมจัดสายได้ดีนะ ไม่ได้ใช้สาย custom ด้วย อีกเรื่องหนึ่งตอนที่ทอมประกอบคอมตัวแรกลงในช่องเมื่อปีนิดๆที่แล้ว ที่ทอมบอกว่าเป็นคอมตัวแรกที่ทอมประกอบในรอบ ยี่สิบ กว่าปี คือตอนนั้นทอมยังใหม่มากเลยนะครับ ไม่เข้าใจว่าอะไรแพงหรืออะไรถูก แต่ตอนนี้เริ่มเข้าใจละ แล้วอย่างหนึ่งก็คือเคสเนี่ยแหละ เพราะเคสตัวเนี้ยราคาแค่นี้ ทอมว่ามันทำมาดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็น build quality หรือการเชื่อมต่อต่างๆ ที่ก็มีมาให้ครบสำหรับประสิทธิภาพ ทอมมีผล PC Mark มาให้ทุกคนลองดูกัน มันทำได้ดีเลย ตามที่ทุกคนเห็นบนหน้าจอ ส่วนสำหรับ ซี พี ยู กับ จี พี ยู เนี่ย คนน่าจะทดสอบกันไปจนปรุหมดแล้วครับ แต่ทอมว่าส่วนที่น่าสนใจกว่าก็คือในส่วนของการระบายความร้อนในเคสที่ทอมตั้งพัดลมดูดเข้าจากทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ระบายลมออกทางด้านบน ในห้องทอมที่เซตแอร์ไว้ที่ ยี่สิบห้า องศา ทอมลองรัน Cinebench Thermal Throttle Test ความร้อน ซี พี ยู สูงสุดขึ้นไปที่ เจ็ดสิบห้า องศา แล้วก็เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศา ก็สบายๆนะครับ ส่วนสำหรับ จี พี ยู ทอมรัน ทรี ดี Mark Steel Nomad Stress Test ได้คะแนน Stability ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับความร้อนที่ขึ้นไปอยู่ประมาณ หกสิบห้า องศา ซึ่งทอมว่ามันก็ทำได้ดีเหมือนกัน ทอมคิดว่าสาเหตุหนึ่งก็เป็นเพราะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้มันก็ไม่ได้ที่จะร้อนอะไรมากอยู่แล้ว แล้วตรงกลางของเคสมันก็ค่อนข้างโล่ง น่าจะระบายความร้อนได้ง่าย อย่างที่ทอมบอกตอนแรก ทอมอยากให้ build เนี้ยมันเล่นเกมที่ สอง เค หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี ได้โอเค คือทอมก็ไม่ได้มีประสบการณ์กับ Arc จี พี ยู มาก่อนเลยครับ แต่เท่าที่ได้ลองทอมว่ามันก็โอเคเลยนะ กับเกมที่ทอมเล่นอย่าง Cyberpunk ทอมทดสอบแล้วก็เล่นจริงที่ความละเอียด สอง เค Preset High เอ็กซ์ อี เอส เอส Upscale Ultra Quality ไม่เปิด Frame Gen Average เอฟ พี เอส อยู่ที่ แปดสิบห้า ส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Low อยู่ที่ หกสิบสอง คือเล่นได้ค่อนข้างโอเคแหละ แต่ถ้าจะเปิด Ray Tracing ด้วยเนี่ย ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยครับ อย่างเกมนี้ที่จะเปิดแล้วดูดีจริงๆ แล้วน่าจะต้องไปเปิดระดับ Ultra ซึ่งทอมแนะนำว่าถ้าจะลองอาจจะลด Upscale ลงมาจาก Ultra Quality เป็นที่ Quality จะเล่นได้smooth กว่า หรือจะลองเปิด Frame Gen ช่วยเอาด้วยก็ได้ สำหรับเกม High Frame Rate ทอมต้องพูดตรงๆว่าทอมไม่ได้เล่นเท่าไหร่ครับ แต่ทอมก็ลองรันตัว Benchmark Map ใน ซี เอส ทู มาให้ลองดูกัน ซึ่งที่ สอง เค Preset Medium เนี่ย เราจะได้ average เอฟ พี เอส อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ low อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด สรุปครับ Deepcool ซี เอช หนึ่งหกศูนย์ Plus เป็น build ที่ทอมชอบเลยนะ ถึงแม้ว่าในกรณีของทอม ทอมอาจจะเอาของหลาย ๆ อย่างที่มีอยู่แล้วมาลองประกอบดู แต่ทอมเข้าใจว่าเนี่ยเป็นเคสตัวหนึ่งที่ฮิตมากเลยนะครับ ในกลุ่มคนที่ไม่ได้ชอบเคสใหญ่มาก ทอมก็หวังว่าประสบการณ์ของทอมอาจจะมีประโยชน์กับคนที่สนใจเคสตัวนี้ หรืออาจจะซื้อมาแล้วก็ได้อยู่บ้างสำหรับวิดีโอนี้ทอมฝากไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ส่วนเคสต่อไป ไม่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำก็เล็กที่สุดเท่าที่เคยทำครับ รอดูกันได้เลยเร็วๆนี้